สาม
อีกรอบค่ะ
ค่ะ
จำได้ไหม ตัวนี้เป็นถาด inner เนาะข้างในสำหรับอ่างอาหาร
ค่ะ
เขาเรียกว่าเอาไปลอง เอาไปลองตรงที่อ่างอาหารตัวกลมเนาะเขาเรียกว่าถาดเซรามิกทนความร้อนนะคะ เพื่อเวลาจริงๆไอ้ถาดอ่างข้างในอ่างกลมอ่ะมันจะเป็นอ่างสแตนเลสอยู่แล้วแหละ แต่ว่าพอสแตนเลสเนี่ยผิวอะพื้นผิวมันทำความสะอาดค่อนข้างยากนะคะ ดังนั้นเนี่ยการมีอ่าง inner เป็นสแตนเลสไอ้เป็นเป็นเซรามิกข้างใน มันจะทำให้ อ่าทำความสะอาดได้ง่ายกว่า แล้วก็งานดีกว่า ตัวนี้เป็นออเดอร์ของโรงแรมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ดังนั้นนะคะ เครื่องครัวโรงแรมนะคะ สามารถจะสั่งคุณตูนได้เลยนะคะ เดี๋ยวใส่เบอร์โทรเอาไว้นะคะ คุณตูนก็เป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งในการโดนจะซื้อโรงแรมจิกนะคะ <laughs> อุปกรณ์โรงแรมนะคะ สามารถจะสอบถามเราได้เลยนะคะ ในเครื่องครัวนะคะ เพราะว่าเราขายมามากกว่า สามสิบ ปีนะคะ แล้วก็ อะไรไม่รู้เราก็จะไปดูมาให้นะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ